พายุฤดูร้อนถล่มสองอำเภอชายแดนทำให้ต้นลำไยโค่นหักเสียหายกว่าพันต้น ราชการเร่งสำรวจความเสียหายพร้อมหาทางช่วยเหลือ เมื่อค่ำวานนี้ได้เกิดพายุฤดูร้อนทำให้มีฝนตกหนักและลมกระโชกแรง นานกว่าชั่วโมง ในพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อนและอำเภอสอยดาวของจังหวัดจันทบุรี ส่งผลให้สวนลำไยที่กำลังออกผลผลิต และใกล้เก็บเกี่ยวล้มระเนระนาดกว่าพันต้น สร้างความเสียหายให้กับเกษตรกรชาวสวนลำไยเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในพื้นที่บ้านมะรุม หมู่ที่หนึ่ง ตำบลคลองใหญ่ อำเภอโป่งน้ำร้อน มีสวนลำไยอายุไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปี ล้มเสียหายหลายสวน นายบุญช่วยเพียวแมน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง ตำบลคลองใหญ่กล่าวว่า ช่วงนี้มักจะมีพายุฤดูร้อน เป็นประจำเนื่องจากสภาพความกดอากาศต่ำ และสวนลำไยที่ได้รับความเสียหายครั้งนี้ ส่วนมากจะเป็นต้นลำไยที่ให้ผลผลิตแล้วทั้งสิ้น เฉลี่ยผลผลิตต่อต้น ต่อปีประมาณต้นละ หนึ่งถึงสองหมื่น บาท ซึ่งขณะหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องได้ออกสำรวจเพื่อหาทางช่วยเหลือเกษตรกรต่อไป